วันนี้เราจะมาทำกระเพาะปลานะคะ พี่น้องที่ทำมาเฮ็ดกระเพาะปลาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ก็มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวสายอีกแล้วเนาะค่ะถ้าในสูตรพนักงานเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายสิมาเฮ็ดกระเพาะปลาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะวิธีเฮ็ดเนาะค่ะมีอิหยังแหน่เนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะกะขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคน FC ทั้งหลายเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะฝากเป็นกำลังใจสาวๆในเด้อค่ะ อันนี้ก็จะต้มน้ำแหละเนาะค่ะ อันนี้ก็คือน้ำซุปเนาะปริมาณเนาะค่ะ อันนี้ประมาณ ปริมาณน้ำซุปถุงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถุงหนึ่งก็คือที่เล็กเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดหอมเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดหอมใส่หูฉลามเนาะค่ะ หูฉลามกระเพาะปลาเนาะ
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกแบบไทย ที่เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยาม ขอบคุณค่ะ
Dear valued customers, welcome to Suksiam. Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally.
อันนี้ก็คือกระเพาะปลาเด้อค่ะพี่น้อง
We wish you happiness and have a nice day at Suksiam.
อันนี้คือกระเพาะปลาต้องชั่งน้ำหนักพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง
Thank you.
亲爱的顾客朋友，
อันนี้กระเพาะปลาเด้อค่ะ
欢迎光临暹罗乐城，请您妥善保管好自己的随身物品，以免不慎丢失。祝您度过愉快而美好的一天，谢谢。
เห็นเป็ดแล้วนะคะ ก็คือกระเพาะปลาเนาะจ้ะพี่น้อง วิธีการเฮ็ดงานเนาะค่ะแบบนี้เลยเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสายๆเลยเด้อจ้ามื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะแป้งเนาะค่ะแป้ง แล้วก็จะใส่ กระเพาะปลาหูฉลามเด้อค่ะพี่น้องแป้ง แล้วก็จะใส่ผสมกับน้ำพร้อมเนาะค่ะ แล้วมันก็น้ำมันก็จะเหนียวนุ่มเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือแป้งเนาะค่ะ แป้งแล้วก็ใส่น้ำให้มันเหนียวนุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ผสมน้ำแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือผสมน้ำนะคะ มันเวลาเราใส่มันก็จะเหนียวนุ่มเนาะค่ะ ผสมน้ำลงไปแล้วมันก็จะเหนียวนุ่มเนาะค่ะ พอน้ำซุปเดือดแล้วเราก็จะเอาแป้งลงใส่เนาะค่ะพี่น้อง แป้งลงใส่มันก็จะเหนียวนุ่มเลยค่ะทุกคน โอ้ยเหนียวโพดพี่น้อง เหนียวโพด ถ้าเราใส่แป้งหลายมันก็จะเหนียวเนาะค่ะ โอ้ย เหนียวเลย น้ำมันก็จะเหนียวเนาะค่ะถ้ามันได้แล้วเราก็คือแบบ คนแป้งใส่กันได้แล้วเนาะค่ะ ปิดไฟแล้วเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โห น้ำบ่พอเราก็จะเพิ่มน้ำใส่อีกนะคะพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยมันบ่พอเราก็เพิ่มน้ำไปอีกนะคะ ตีจนมันได้พี่น้อง ตีมันได้เหนียวนุ่มแล้วก็โอเคเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้สาวสายเด้อ ขอให้โฆษณาเข้าทุกคลิปเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือชีวิตการเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง ได้แล้วเราก็จะเทใส่หม้อเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่หม้อดินเนาะค่ะ หลังจากเราตีใส่หม้อใหญ่แล้วเราก็เทใส่หม้อดินเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือหม้อดินที่เราค้างไว้ให้มันร้อนซ้ำพอ เอาไปให้ลูกค้าแล้วมันก็ร้อนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหม้อรองเนาะค่ะ อันนี้เป็นหม้อรองทั้งบ่ให้มันร้อนเนาะค่ะกันความร้อนเนาะค่ะพี่น้อง หม้อรองกันความร้อนเนาะค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อปูลงใส่ค่ะนี่อันนี้เนื้อปูเด้อค่ะก้อนปูเนาะค่ะ เนื้อปู เนื้อปูก้อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักชีแล้วก็โรยพริกไทยเนาะค่ะกันแล้วเนาะ โรยพริกไทยหอมๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ 44 สวัสดีเด้อค่ะกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สาวสายกะ ได้มาเฮ็ดงานอยู่กทมเนาะค่ะพี่น้อง อะไรก็ฝากติดตามฝากดูคลิปในเด้อค่ะ ฝากช่องหน่อยๆของสาวสายในเด้อจ้า ตอนนี้ก็สาวสายก็มาอาศัยทำงานอยู่กทมเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายก็เป็นคนบ้านๆธรรมดาคือกันกับพี่น้องนั่นแหละค่ะ สาวสายก็มาเปิดช่องเนาะยังบ่ทันละเก่งปานใดเนาะค่ะก็สิลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือชีวิตการเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตการเป็นอยู่ทำงานเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะ บรรยากาศข้างนอกลูกค้านั่งกินอาหารเนาะค่ะ สาวสายก็ฝากแหน่เด้อจ้า อัน สาวสายก็ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปไป5มื้อพี่น้อง5มื้อบ่ได้เนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้
หมูกรอบนะ
ฮะ
หมูกรอบ
หมูกรอบหมูกรอบ หมูกรอบ2 โล อันนี้เจ้ากินนะ พวกที่ของเขาพูดไหวอะไรนี่ อันเอาคนหนึ่งบอก
มาโหลดตอนยังไงมาโหลด มาตอนยังไงมา ใส่ลาย
โอ้ยเนาะ เอาไปเบิดเลยหมูกรอบไป ชีวิตการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยอยู่กทมเนาะเป็นลูกจ้างเขาเนาะค่ะเนาะ ได้ก็ฝากช่องเลยเด้อค่ะ ฝากช่อง YouTube ของสาวสายในเด้อ ช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขารับชมเด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าสาวสายก็เป็นคนบ้านๆคนหนึ่งเนาะค่ะมาอาศัยทำงานอยู่กทมเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายก็เป็นคนสะหวันนะเขตเด้อค่ะคนลาวเด้อค่ะเด้อ ได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อจ้าฝากกับพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
วาสนา
อยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่แว่นก่อน